สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวชมนะครับ แก่งหอยนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ อำเภอเดชอุดมนะครับมีสถานที่จอดรถเป็นจะ กว้างขวางครับพี่น้อง ไปสมาก็มาได้ครับ
นี่มันก็สิลงกัน
วันนี้ทางลงแก่ง
ตอบ ครับ
มันลงในหลายทางครับตัวนี้แบบ
นั่งลงบันได
สั่นเนี่ย ทางลงมันก็จะเป็น ป่าไผ่นะครับ บรรยากาศ
โอ้ยเด้แม่ ฮะบ่แม่น
นะครับ
จังหวะนี่เรา
บรรยากาศนะครับแก่งคือ
เขาลงเงินในอันนี้
มันจะเป็น เดี๋ยวจะเป็นหม่องพักนะครับ มีร้านค้าหลากหลายครับ เป็นลำน้ำโดมนะครับ เดี๋ยวสิย่าง เบิ่ง บรรยากาศว่ามันเป็นยังไงเนี่ยครับภาพรวม
อ้าว
นะครับ
มาด้วยกันหมดเลยเหรอ กินข้าวเสร็จหรือยัง
เป็นหม่องทานอาหารนะครับแบบ นั่งในน้ำเลย นะครับ มีกระต๊อบหลากหลาย
อ้าว ขาใครเป็นขาใคร
จะมีร้านค้าร้านหยังอยู่ที่ครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ร่มดี นะครับ มันจะมีห่วงยางบริการ นะครับ นี่ครับ ร้านค้าก็มี อาหารพื้นบ้านของเราครับพี่น้องเอามาขาย
เออ แต่มัน
มีครบครับ ปิ้งย่าง สั่งได้ กินอาหารกันแบบนี้ครับ ชมน้ำ
เดี๋ยวต้องรับขึ้นมาเราเด้อ
นะครับมากันแบบครอบครัวครับมาพักได้ ศาลาเยอะ บรรยากาศ ชิวๆครับนี่ครับของทางเพื่อน ครับ ศาลาเรียงรายเลย นะครับ ได้มักบรรยากาศแบบ นั่งกินแบบแช่น้ำนะครับมาได้ครับ บรรยากาศ มีหลากหลายร้านนะครับ หลายอยู่ครับร้านของกินครับบ่ต้องห่วงครับ เพ่ฟังนี่ก็หลายครับ ยาวฮอดไป ส่วนนี้ก็ร้านค้าหลาย นะครับ มาจุดนี้ก็อีก ทางลงอีกทางหนึ่งครับทางลงจะมีสองทาง แล้วผมพายางมือบรรยากาศ นี่ก็อีกทางลงทางหนึ่งครับ ลงอีกสองทาง ร้านค้าหลายครับพี่น้องบ่ต้องห่วง น่าจะสุดพี่ครับ มันจะเป็นแบบน้ำมันบ่ลึกครับพี่น้องสมาพักผ่อน ครอบครัว นี่บรรยากาศนะครับ นั่งกินข้าว แบบอยู่ในน้ำนะครับเป็นบริการนะครับ ไอ้ที่บินโตะนี่บริการค่าบันคิด50 บาทนะครับส่วนเป็นแค่นั่งนะครับบันคิด100 บาทนะครับจะนั่งจะคนก็ได้ นะครับ มีอาหารการกิน เสือพี่น้องครับ แวะมาครับใครจะมาเที่ยว เป็นมีห่วงยางในเสาน้ำนะครับ ราคา คิดค่าเช่าจังไหนครับห่วงยาง คิดค่าเช่าจักบาท
มี20 บาทจนฮอด80 บาท
เป็นคิด20 บาทจนฮอด80ครับยางหน่อยยางใหญ่ นะครับใครมาเที่ยวก็ ใช้บริการห่วงยางได้ อาหารครับมีหลากหลายมีขนมมีหยังครับนี่ครับ
โอ้ยสิพานเลย
บ่แพงนะครับอาหารพื้นบ้านมะม่วงก็10 บาทครับ
หรือว่ามาเที่ยว
ครับ บรรยากาศ
หรือว่ามาเที่ยวไปในตัว
พวกแนวย่างมันก็มีครับ ไก่ย่างโอ้
แต่ตัวยังไม่ขึ้นเลย
ส้มตำก็มี ของกินหลายอยู่ครับ บรรยากาศครับ
โอ้ยเบิ่งหัวแตกดอกเบิ่งเด้อ
ก็จะมีเด็กน้อยผลิต นะครับมาพักผ่อนกิน
ย่างลงก่อน โถค่ะ
บรรยากาศ แบบบ้านๆเนาะครับ อ้าวมา พอดีเลยอ้าวนี่ครับบรรยากาศ ผ่อนลูกหลาน
เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวพ่อไป